พูดสิจะขอ พูด
ถ้าแบบจะจะไปทำงานก็
ขอที่พี่เบียร์ต้องพูด
ค่ะ
เมียครับวันนี้ขอ
น้องลีน่าใส่ใครเขาอยู่โอ๊ย
อ๋อตอนน้อง น้องน้องลีน่าครับเอาวันนี้เดี๋ยวจะขอตัวไปทำงานนะกลับกลับไม่ดึกมากอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ จะไปทำงานทำไมฉันจะเอามาทำผัวจะไปทำงานทำไมฉันจะให้เธอมา
ใช่ไหม อ๋อ
ทำให้ฉันมีความสุขบนเตียง
บนเตียง
เออใครจะให้เธอไปทำงานเอามาทำผัวค่ะไม่ได้เอามาเป็นคนใช้ เออ
ครับ สึก
ถามจริงๆเคยเปิดซิงกับผู้หญิงหรือเปล่า
อ๋อเคยครับ
กับใคร
แม่นี่ไง
ก็แม่
นี่ผมผมมาเอาใจแม่เลยนะฮะในรายการ
เห็นไหมแม่ก็กลัวเบาสิแม่กลัว
อ๋อ
ไม่ใช่หนังเอ็กนะ
เออ
แม่กลัว
โอ้ มีต่อหน้าพิธีกรชื่อดังเนี่ยอายเขาไป
จับแม่ได้แล้วโป๊ะ โป๊ะแม่พอเอาที่แม่กลัวโป๊ะแล้วโป๊ะ
แม่กลัว
เอาเฉพาะในห้องนอนฉันเป็น
น้อง
อ๋อ
บุคคลสาธารณะ
จับแม่ได้เหรอ
ครับ
รู้รู้จักหรือเปล่าตายคือจะมาเปิดมันไม่ใช่หนังเอ็กนะจ๊ะ
โอ้
เออถ้ามีก็ต้องมีในที่ละโหฐานเข้าใจยัง
แม่
แล้วหัวฐานคือสนามกีฬาอะไรเงี้ย
นี่เงี้ยใหญ่ดีละ
ไม่ใช่
พูดเล่นโอ้ฐานคือที่ส่วนตัว
เขาเขาเรียกเซ็กสาธารณะเซ็กสาธารณะมีรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจหรือเปล่าเออใช่
ที่ส่วนตัว รีสอร์ท จะได้ไปรีสอร์ทรีสอร์ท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 
เออเออ
ที่ไหนดีครับ
อุ้ยทำไมใจร้อนจังอ่ะ
ที่ไหน
เพิ่งจะมาสมัครเมื่อกี้เพิ่งจะเจอหน้ากันนัดเลยเหรอเอาไปเลยเว้ยไป
ไม่
คุณแม่
พี่ลีน่าถามจริง
ไหนหลงรักหลงรักคุณแม่เขาตรงไหนอ่ะ
พี่ลีน่า acting แล้ว
เออ
ตรง
จับได้
เออ
ตรงที่ว่า ผมอ่ะผมชอบผู้หญิงเก่ง
อ่า
แล้วผมเห็นคุณแม่เนี่ยนะฮะ เข้ามาแบบว่าคือเป็นคนที่แบบอาจจะแบบ ผิดหวังเรื่องนู่นนี่นั่นเยอะมาก
อ่า
อ่า
แล้วผมก็ยังเห็นเขาก็ยังสู้อยู่
อ่า
อ่า
โดโดยที่แบบว่าไม่ท้อไม่อะไรเลยเนี่ยครับ
อันนี้เราเลยชอบเขาตรงนี้
ผมเลยชอบครับ
อ่า
คือด้วยหัวใจเลยไม่ได้เกี่ยวกับตัวเงินที่เราจะต้องคิดว่าเขาจะต้องโอนมาใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
คุณต้องหาเลี้ยงเขานะคุณต้องหาเลี้ยงเขานะ
เออเธอถ้า
คุณต้องทำงานหาเลี้ยงพี่ลีน่าจะอยู่บ้านแล้วนะ
อ่ะถ้า ใช่ ได้ไหมอ่ะ
ได้ไหม
ได้เลยครับ
ถ้าจะทำงานหาเลี้ยงคุณแม่อ่ะ
แล้วถามหน่อยสิ รักรักรักกากตีแล้วถามสิว่าหามากี่นิ้ว ถ้ามันไม่ได้สเปคฉันไม่เอานะไม่ใช่ว่าหล่ออย่างนี้ฉันจะเอานะ
กี่นิ้ว
กี่นิ้ว คุณแม่ คุณแม่พอถามว่าพอเขาตอบแล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็หนีเขาอีก
ไม่ตอบล่ะ
จับดีกว่าครับ
อ่ะ
เฮ้ย
ไม่เอาไม่อายเขาเหรอสาธารณะ
จับมือดูว่ามีกี่นิ้วว่าครบสิบไหม
คุณผู้ชมมันตอแหลอวดขนาดนั่งอย่างนี้ฉันรูปไล้มันขนาดมันยังไม่ตรงเลยค่ะ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนมาจีบมาจีบคุณแม่เนี่ยถามคุณแม่ที่บ้านตัวเองแล้วยังว่าจะมาได้ลูกสะใภ้เป็นใคร
อ๋อ
เอ
อ่
อ
อ๋อ
ถามแม่เป
า
ยัง
ล่า
ยังไม่ได้ถามเลยครับแต่คิดว่าเขาก็คงถูกใจครับ
เหรอ
อ่ะ ไอ้นี่โอ้โห
เพราะอะไร
เพราะว่าเขาเขาดูอยู่บ่อยๆครับที่บ้าน
ถามได้แม่เธออายุเท่าไหร่
เอออ่ะ
เอ่อ
ห้าสิบสี่
สี่สิบสี่
น้อยกว่า
ได้ลูกสะใภ้ห้าสิบแปดแต่งมาสิบสี่ปีไปถามแม่ก่อนไหมไอ้หนู
แม่อายุน้อยกว่าไก่อีกอะ จริงเหรอแม่เราสี่สี่เหรอ
ครับ
แม่เธอเป็นน้องอาไก่อีก
เออ
เอออุ๊ยแม่คุณอายุยี่สิบห้าใช่ไหม
ยี่ห้า
ครับ
อืม
โหแม่มีหนูตอนอายุสิบเก้าอ่ะ
เออ
เออ
แล้วถามเจ๊ถามซิว่าเออเรื่องบนเตียงเป็นยังไง
มี
เรื่องบนเตียงสำหรับผมอะครับ
เออฉันต้องฉันต้องตรวจสอบคุณสมบัติของคุณว่าเวลามีเซ็กบน
เออ
เออ
เตียงเนี่ยคุณสามารถทำสถิติได้วันละกี่ครั้งเอ
จะเป็นยังไงเออ โอ
อ
กี่ครั้ง
้
สำหรับผมกี่กี่
สงสารหมีมากเลย
จัดมีมีเรียบร้อย
กี่ครั้งผมไม่ไม่เน้นนะครับไม่สำคัญเท่าไหร่แต่ผมสำคัญที่แบบว่า
โอเค
โอเค
ถ้าคุณแม่ฉี่แตกเธอเก็บผ้าปูที่นอนให้คุณแม่ได้ไหม
ใส่คอมฟอร์ตครับ
โน้ต
ฮะอะไร
ดีด้วยกัน
เหรอ
โน้ต
ไหม
โน้ตต้องเปิดใจผู้ชายบ้างนะโน้ตเอาไม่ใช่
รังสีจะจริงไหมเนี่ย
โน้ตมัน โน้ตมันมายังไงวะเนี่ย
แล้วไงดีเขาปิดไลฟ์ไม่ได้นะเนี่ยยังมีคนไลฟ์แม่เต็มไปหมดเลย งั้นไลฟ์ต่อนะครับแม่
ต้องถามเขาเสียได้หรือเปล่า
วันนี้เราปิดรายการอย่างอบอุ่นนะคะแขกรับเชิญมาพร้อมหน้าพร้อมตาแต่จะขอฝากไว้นิดนึงนะคะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของคอนโดริมแม่น้ำเจ้าพระยา The Politan Aqua นะคะสามารถที่จะเข้าไปจองกันได้แล้วบรรยากาศชิลมากๆเลยราคาก็เหลือเชื่อมากๆแค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะคะสามารถที่จะตัดสินใจจองได้แล้ววันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะคะ Pre-sale แค่สองวันเท่านั้นที่สำนักงานขายนะคะโครงการ The Politan Aqua สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 ค่ะ อืมอ่ะอบอุ่นกันมาก
ไปจับจองได้นี่ไงคุณแม่ไปซื้อคอนโดนี้สิคะบริษัทว่า
ทำเรือนหอเลยค่ะทำเรือนหอเลย
โอ้น่าสนใจค่ะเดี๋ยวจะไปกู้เงินธนาคารไปซื้อเลยค่ะ
เออ
แล้วสรุปจะดิวกันต่อใช่ไหมคะ
ฮะ
ดิวกันต่อใช่ไหม
น่าสนใจเพราะว่าเขาบอกว่าจะกราบดิฉันก่อนมีเซ็กทุกคืนบอกว่าน่าสนมาก
พี่ดีพี่ดีคิดว่าไง
ก็อันนั้นต้องลองดูนะเออรุ่นนี้รุ่นนี้เวลาน้อยใช้สอยให้จัดจ้าน
ค่ะ
แล้วข้างหลังเนี่ยไม่ได้มายืนปิดรายการนะมายืนไว้อะไรให้กับคุณลีน่านะฮะ อ๋อไม่ได้พูดอย่างนั้น
นี่เขามา
อ๋อมายืนร่วมแสดงความยินดีร่วมยินดี
สักขีพยาน
ร่วมยินดีวันนี้อุ้ยนาฬิกาหล่นนาฬิกาโทรศัพท์วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับพี่ลีน่าขอบคุณนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
กลับมาเจอกันวันจันทร์นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหมือนอดัมแฟมิลี่อ่ะ
มีอะไรล่วงเกินขออภัยนะพี่
เมื่อกี้ล่วงเกินขออภัย
พี่ดีขอบคุณนะ
ไม่ต้องขอโทษนะคะ
นะพี่อ้น มันเป็นการแสดง
ใช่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 
มันเป็นการแสดง มันเป็นการแสดง
แม่คุณแม่สวยไป
อ่ะแม่แสดงต่อเร็ว อันนี้ไลฟ์ของแม่เอง
ไลฟ์สดไลฟ์สดต่อเหรอ
โอ้ย
ได้ครับ อ่ะถ่ายรูปก่อน
อะไรนะเมื่อกี้คุณแม่พูดอะไรนะคะ